วัดกลางเวียง วัดกลางเวียงไม่ปรากฏหลักฐานอันแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในยุคสมัยใด แต่เดิมทีชาวบ้านจะเรียกวัดกลางเวียงว่า วัดจันทโลก เป็นภาษาเหนือจะออกเสียงว่า วัดจันตะโลก เนื่องจากภายในวัดเคยมีต้นจันแดงขนาดใหญ่ ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล ใช้บูชาพระตามธรรมเนียมโบราณ ในราวปีพุทธศักราช 2417 สมัยเจ้าหลวงธรรมลังกา เจ้าหลวงเมืองเชียงราย มีการรังวัดเมืองเชียงรายใหม่ พบว่าวัดแห่งนี้อยู่ใจกลางเมือง จึงได้สถาปนาเสาหลักเมือง หรือสะดือเมืองขึ้นมาใหม่ เพื่อเป็นที่รวมใจของชาวเชียงรายในยุคนั้น พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดจันทโลกกลางเวียง แต่เนื่องจากเกิดภัยพิบัติพายุพัดต้นจันแดงขนาดใหญ่หักโค่นลงมาทับอุโบสถและวิหารพังทลาย จึงเปลี่ยนชื่อเป็นเพียงวัดกลางเวียงเท่านั้น ในปีพุทธศักราช 2535 หลวงพ่อพระครูศาสนกิจโกศล เจ้าอาวาสวัดกลางเวียงในขณะนั้น ได้สร้างเสาหลักเมืองหรือสะดือเมืองขึ้นมาใหม่ ประดิษฐานอยู่ภายในมณฑปทรงยอดแหลม ภายนอกมีรูปปั้นกุมภัณฑ์สองตนทำหน้าที่พิทักษ์สะดือเมืองตามคติความเชื่อของชาวล้านนา นอกเหนือจากนั้น ภายในวัดกลางเวียงยังมีวิหาร ซึ่งมีรูปแบบอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาประยุกต์ ภายในวิหารมีพระพุทธรูปองค์ประธานนามว่าหลวงพ่อเพชรมงคลมุนี เป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนาปางมารวิชัยประทับนั่งขัดสมาธินับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อยู่ในความศรัทธาของชาวเชียงราย